ซึ่งแน่นอนว่าอีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ไป
มาแล้ว
ต้นน้ำกำลังจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์พะเยา 2023 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงสุดในค่ำคืนนี้ และเธอจะเป็นตัวแทนสายสะพายของชาวจังหวัดพะเยา เข้าสู่การประกวด MissGrandThailand 2023 ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะ
มึงพูดปุ๊บมาทันที
ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันกับรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เพราะถ้ามิสแกรนด์พะเยาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ เธอจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ มิสแกรนด์พะเยา 2023 ขอแสดงความยินดีกับ PHY PHY 0
5 7
7 ค่ะ อีฟ อรรัตน์ วุ่นซิ้วค่ะ
นิยมบอกแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับอีฟ อรรัตน์ วุ่นซิ้ว PHY 07 ค่ะ นั่นหมายความ PHY 05